บทที่ 25 ยอมถอย ประกายดาวไม่ลดละที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกับกวิน แต่ไม่ว่าจะส่งข้อความหรือโทรหา กวินก็ไม่ตอบรับแม้แต่ช่องทางเดียว กวินนั่งบนเก้าอี้ มองมือถือที่สว่างและดับวนไปอยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืนจนกระทั่งแบตหมด ดนิสาที่แอบมองอยู่เบื้องหลัง ก็อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ คุยกับเขาดีๆสิวิน ผมคุยดีๆแล้วครับ หญิงสาวทนไม่ได้ที่ต้องเห็นกวินในสภาพนี้ จึงหยุดคิดที่จะแย่งกวินจากประกายดาว เธอเข้าไปโอบไหล่ด้านหลังของชายหนุ่มยังแผ่วเบา กวินตาลุกโพลงทันทีเมื่อได้ยินดานิสาพูดขึ้นมา เรื่องของเราไม่เป็นไรหรอกวิน ฉันยินยอมพร้อมใจเอง คุณ กวินรีบหันหน้ามาทางดานิสา ที่ใบหน้าฉาบยิ้มบางๆด้วยความตกใจ เพราะถึงแม้ว่าจะรู้ใจกันเองโดยไม่ต้องบอกว่าเขาคือกวิน แต่ก็ไม่นึกว่าหญิงสาวจะพูดขึ้นมาแบบนี้ คุยกับเขาเถอะนะคะ แล้วคุณ ฉันไม่เป็นไรหรอก อย่าห่วงเลยค่ะ จะไม่เป็นไรได้ยังไง ก็คุณกับผม ดานิสาสวมกอดกวินด้วยความรักความเอ็นดู ถึงแม้ว่าหญิงสาวต้องการแย่งเขามาจากประกายดาว แต่ต้องไม่ใช่แค่ร่างกายของเขา ถ้าจะแย่งก็ต้องได้ครอบครองทั้งหมด ทั้งร่างกายและทั้งหัวใจ รสรักที่กวินและดานิสามอบให้กันผ่านคืนวันไปอย่างรวดเร็ว ทั้งรอยจุมพิตและการสัมผัสที่เร่าร้อน ล้วนออกมาจากความต้องการของหัวใจของทั้งสองฝ่าย เวลานี้ดานิสาไม่สนใจแล้วว่ากวินจะมีประกายดาวด้วยอีกคนหรือไม่ เพราะเธอไม่อาจปฏิเสธบทบาทความรักที่กวินมอบให้ทุกค่ำคืน จนแทบหล่อหลอมร่างกายจนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ส่วนกวี บางวันก็สวมรอยเป็นกวินนอนหลับที่บ้านกลางคืนบ้าง ออกไปข้างนอกบ้างตามประสา ส่วนเวลากลางวันก็สวมบทเป็นกวี สามีที่คอย take care และแสนดีต่อดานิสา หญิงสาวอดขำไม่ได้ที่การแสดงออกของชายหนุ่ม แต่ก็เป็นการแสดงที่ออกมาจากหัวใจของกวี ผู้ชายอบอุ่นที่ดูแลเธอดังน้องสาวที่น่ารักคนหนึ่ง กวินตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่จะคุยกับประกายดาวเพื่อยุติความสัมพันธ์แบบคนรัก และใช้ชีวิตเป็นเงาของกวีไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะกลายเป็นคนอัปยศอดสู แต่ในใจลึกๆของเขากลับทวินหารสสัมผัสแห่งกามารมณ์ใต้แสงจันทร์ในห้องนั้น และแสดงถึงความรับผิดชอบของชายคนหนึ่ง ที่จะมีให้กับหญิงสาวที่ชื่อดนิสาได้ วินมาถึงนี่มีไรจะพูดกับดาวเหรอ เราว่ามันถึงเวลาแล้วดาว แล้วที่ผ่านมาล่ะ เราขอโทษนะดาว กลับมาเป็นอย่างเดิมไม่ได้แล้วใช่ไหมวิน กวินพูดไม่ออกได้แต่ขับรถออกไปด้วยหัวใจที่ว่างเปล่า เขารู้ดีว่าสิ่งที่ทำนั้น ผิดและน่าเกลียดเป็นอย่างยิ่ง แต่เขาไม่มีทางเลือกนอกจากรีบจบทุกอย่างก่อนที่จะถลำลึกไปกว่านี้ กวินไม่อยู่หรอ ดานิสาแปลกใจที่เช้าวันนี้เขาลุกไปแต่เช้ามืดโดยที่เธอยังไม่ทันตื่นด้วยซ้ำ ปกติแล้วชายหนุ่มมักจะตื่นทีหลัง และนอนกอดเธอไว้เสมอ หรือว่าดานิสาใจหายว่าเมื่อคิดว่าชายหนุ่มคงจะไปหาประกายดาวเพื่อคืนดีกัน ใจหนึ่งก็สงสารกวิน และอีกใจหนึ่งก็สงสารตัวเองด้วยเช่นกัน ที่ต่อไปนี้ เธอจะต้องใช้ผู้ชายร่วมกับคนอื่นอย่างไม่มีทางเลือก ดานิสาเริ่มน้ำตารื้น ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นทำให้ดานิสาที่ตกอยู่ในภวังค์ความคิดคืนสติ แต่สายนั้นกลับเป็นเบอร์โทรที่เธอไม่รู้จัก ฮัลโหล คุณโดนัท ออกมาคุยกันหน่อยสิ คุณดาว ใช่ ออกมาสิ ร้านกาแฟดูปองนะ ยังไม่ทันที่ดานิสาจะตอบปลายสาย ประกายดาวก็วางสายไปเสียก่อน หญิงสาวถอนหายใจเฮือกใหญ่ ก่อนแต่งตัวออกไปตามที่นัดหมาย ร้านดูปอง ร้านกาแฟเล็กอยู่ห่างจากบ้านกันทรกรไม่กี่หลัง เป็นร้านที่กวินและกวีมักสลับกันพาเธอไปผ่อนคลายอยู่เสมอ คุณดาว นั่งสิคะ คุณโดนัทดานิสาพยายามอ่านแววตาของประกายดาวว่ามาดีหรือร้าย แต่ถึงกระนั้นก็ไม่กังวลใจนัก เพราะการที่หญิงสาวนัดเจอที่ที่มีคนเยอะก็ไม่น่าจะทำอะไรร้ายๆ คือ ดาวอยากจะบอกคุณค่ะ ว่า ดาวยอมถอยละค่ะ คุณโดนัทดานิสาตาลุกโพลงด้วยความตกใจ เพราะไม่คิดว่าประกายดาวจะยอมง่ายๆ แต่เมื่อมองลึกไปในแววตาที่จริงใจของประกายดาว ก็รับรู้ได้ว่า สิ่งที่ได้ยินนั้นไม่ผิดแต่อย่างใด ทำไมคุณดาวถึงพูดแบบนี้ล่ะคะ คุณดาวนัทคะ ฉันพอเข้าใจแล้วค่ะว่า เพื่อนกับคนรักต่างกันยังไง หมายความว่าไงคะ ก็เพื่อนต้องแคร์แบบฉันค่ะ ส่วนคนรักก็ต้องแคร์แบบคุณโดนัท คงพอเข้าใจนะคะ ประกายดาวส่งยิ้มให้ดานิสา แต่ดานิสามองประกายดาวด้วยแววตาที่ตกตะลึง หญิงสาวรู้สึกทั้งสงสารและศรัทธาหัวใจของประกายดาว หญิงสาวคนนี้ที่เคยเป็นคนรักของกวิน ดาวไปก่อนนะคะ ลาก่อนค่ะ คุณโดนัท ประกายดาวลุกออกไป ทิ้งไว้ดนิสานั่งอึ้งอยู่กับที่ ร่างกายของหญิงสาวเย็นวาบ และชาไปถึงก้นบึ้งของจิตใจ เดี๋ยวค่ะคุณดาว ดนิสาวิ่งตามประกายดาวที่เดินบนทางเดินฟุตบาท ประกายดาวหันหลังมา ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นดนิสาคุกเข่าลงแล้วร้องไห้หนักอย่างไม่อายคุณดาว นัทขอโทษค่ะคุณดาว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะคุณนัท ดูแลในวินมันดีๆด้วยล่ะ ไม่ร้องนะคะ หึก ว้ายตายแล้ว คุณโดนัท ประกายดาวรู้สึกถึงความผิดปกติถึงของเหลวเปียกที่บริเวณเข่าของทั้งสอง เมื่อก้มมองก็พบกับสีแดงฉานจากกระโปรงของดนิสา โถ วิน รับสายสักทีสิไอ้บ้าเอ้ย กวินไม่ยอมรับสายประกายดาว เพราะไม่อยากคุยด้วยอีกต่อไป ประกายดาวต้องหาเบอร์ของกวี จากญาติญาติที่เคยเป็นลูกค้าของกันทรกรจนเสียเวลามากเข้าไปอีก ดนิสาถูกส่งตัวเข้าห้องฉุกเฉิน โดยมีประกายดาวต่อสายตามหากวี จนสายแทบไหม้จนในที่สุดก็ติดต่อกวีได้สำเร็จ